รู้เรื่องครับ เขาตีกันในที่แคบๆมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ผมตีทำไมมัน มันดูมันเกะกะซะเหลือเกิน
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง N ทู O Studio เช่นเคยนะครับผม หลังจากห่างหายกันไปนานนะครับผมไม่ได้ลงคลิปมาเกือบเดือน ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาโชว์ของเล่นใหม่ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปไปออกรถ ส่วนรถนั้นก็ยังไม่ได้นะครับผม แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็คือของเล่นใหม่วันเนี้ยผมจะพูดก่อนว่าผมอะไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมันเด้งขึ้นมาในหน้าฟีดหน้าไทม์ไลน์ของ Facebook ผม ก็คือคลิปนี้
อะไรวะ อะไรวะ อัน นี่ โอ้ย ให้ดู โอ้โห ทันไหม
ทันพี่
โอ้โห เนี่ยผลงานแท้เลยกระเทยบอกนี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเป็นเป็นคลอง คือมันเป็นเหมือนประตูน้ำอ่ะ ผมก็ลองตีตีเหยื่อดู เป็นหมายธรรมชาติ
อ่าแล้วทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเจ๋งว่ะ มันเท่ว่ะแค่กบยางตัวเดียวกระโดดแป๊บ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  ปลากินเบ็ดได้ แล้วไหนจะเบ็ดที่มันเท่อีกก็คือมันรอกมันอยู่ด้านบนเนาะปกติเท่าที่ผมเคยใช้อ่ะมันจะเป็นรอกด้านล่าง ก็คือผมไม่ใช่คนนักตกปลาไม่ใช่คนเก่งตกปลาเนาะผมก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรแบบนี้ด้วยอ่าทีนี้พอผมมาเจอคลิปนี้ผมเฮ้ยมันเท่อะไปตกปลาคือ แบกแค่เบ็ดอันเดียว ไม่ต้องมีเหยื่ออะไรมากมายไม่ต้องมานั่งปั้นลำเสียบขนมปังหรืออะไรต่างๆก็คือขับรถไปเจอบ่อน้ำตรงไหนตกได้เลย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองว่ะน่าเล่นว่ะด้วยผมเป็นคนบ้าอุปกรณ์ด้วยนะ ก็จะเป็น แบบว่าโอเคมันเท่อะอุปกรณ์เนี้ยมันเท่ผมชอบอยากได้อยากเล่นอ่ะ ก็เลยไปจัดมา ก็คือนี่ครับผม ปุ๊บ ได้มาแล้ว จัดมาครบชุดครับทั้งรอกทั้งคัน ส่วนตกเป็นไหมยังไม่เป็นนะครับผมก็เดี๋ยวรอไปดูกันเขาบอกว่าอันนี้ก็ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ หลังจากที่ผม search หาใน YouTube เนาะ search ดูใน YouTube ว่าควรเลือกซื้อคันแบบไหนรอกแบบไหน สายแบบไหนศึกษามาพอสมควรก็ไปซื้อมาได้ชุดนี้มา เขาบอกว่าเนี่ยคนที่ใช้รอกตัวเนี้ยมือใหม่อ่ะตีไปต้องฟู่ทุกคน ฟู่คืออะไรฟู่ก็คือนี่ เวลาตีไปฟู่แล้ว ไอเนี้ยได้ได้มันเนี่ยมันจะแตกออกเป็นรังนกหรือมันจะไม่อยู่เรียงเรียงกันอย่างนี้นะ มันก็จะฟู่ออก เขาบอกว่ามือใหม่ฟู่ทุกคน เขาบอกว่าก่อนที่ จะตกปลาได้ ไปหัดตีให้มันไม่ฟู่ก่อน ไม่ต้องหวังได้ปลาไม่ต้องหวังตีไกล ตีให้มันไม่ฟู่ก่อนนะครับ แล้วก็ ส่วนผมจะตกปลาได้หรือไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะแต่ก่อนอื่นผมก็ขอแนะนำก่อนเนาะว่า คันที่ผมใช้เนี่ยผมก็ได้มาตัวนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ารุ่นไหนมันดังรุ่นไหนมันนิยมหรือไม่นิยมพอดีผมไปดูมันตรงสเปคที่ผมชอบแล้วผมจับดูแล้วก็ดูรูปร่างมันก็โอเคผมชอบนะ ก็คือตัวนี้ ตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าไทอัมเห็นไหม เออ เอาตัวนี้มันเขียนว่าฟินิก ฟินิก เห็นไหมเออเนี่ยมันมีคำว่าฟินิกอยู่ ไม่ใช่ฟินิกดิโฟนิกเออ โฟนิก ก็ประมาณนี้ก็จะความยาวที่ หกจุดหก ฟุต แล้วก็ weight จะเป็น หนึ่งทับสี่ถึงสามทับสี่ออน ถ้าคิดเป็นกรัมก็ เออเท่าไหร่วะลืม เขาบอกว่าให้เอา หนึ่ง ไป หารสี่ แล้วก็คูณด้วยยี่สิบแปด แล้วก็ถึงสามทับสี่ก็คือเอาสามไปหารสี่แล้วก็คูณด้วยยี่สิบแปด อ่ะจะได้ตัวเลขเป็นกรัมออกมาก็คือคันเนี่ยถ้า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 ผมจำไม่ผิดนะมันเริ่มต้นที่เจ็ดกรัมถึงยี่สิบเอ็ดกรัมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็คือคันนี้เหมาะสำหรับเหยื่อที่มีน้ำหนักในช่วงนี้ แล้วก็ รอก รอกนี่ผมจะใช้เป็นของ Viva Speed นะครับ Viva Speed ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะ หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมก็เห็นเขาใช้เยอะ สำหรับมือใหม่นะไม่ใช่มือเก่งๆ นี่นะครับผมนี่กล่องเป็นอย่างนี้ ในกล่องก็จะมีถุงกำมะหยี่มาให้ด้วย ดูหรู นะครับผม Viva Speed แล้วก็ สายนี่ผมใช้เป็นสาย พี อี นะครับไม่ได้ใช้สาย N เพราะผมศึกษามาจากใน YouTube เขาบอกว่าสาย พี อี มันค่อนข้างที่จะลื่นและก็เหนียวกว่าสาย N แล้วก็คนนิยมใช้ตัวนี้กันเยอะผมก็เลยซื้อเพราะ YouTube เขาบอกมานะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับคร่าวๆอุปกรณ์เบ็ดก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะขอออกไปลองตกปลาก่อนเพราะว่าวันเนี้ยวันหยุดผมจะออกไปเทสจะออกไปฝึก เนี่ยแหละเหวี่ยงเบ็ดไม่ให้ฟู่นี่แหละ จะฟู่หรือไม่ฟู่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม